เลยนะผู้จัดการก็วันเสาร์นะตัวอ้ายก็วันเสาร์เนาะ <laughs> แล้วก็ชีวิตจะผูกพันกับคนวันเสาร์ซะเยอะ <laughs> อ้ายว่าอ้ายเป็นลูกหลานพญานาคนะ เป็นคนแบบร่าเริงแต่เจ้าคิดเจ้าแค้นแต่เจ็บแล้วจะไม่พูดเนาะจะเหลืออดเหลือทนแล้วก็จะหันหลังไปเลยอ่ะไม่จ๋าหนูเป็นคนชอบรับใช้คนค่ะอะไร เหม็นมีแต่ มีแค่นี้อย่าอ่านข้ามเนาะ มีอะไรคนรวย คนวันเสาร์ให้คะพี่อ้ายอย่าให้เสียด คนเรามีสไตล์ ของตัวเองต่างกัน อยู่ที่พี่อ้ายจะจินตนาการโอ้ยไทยอ้ายจินตนาการนะบานตะเถือกเลยแหละนั่นเลยค่ะ สมัยอ้ายเป็นเด็กเนาะก็ให้อ้ายไป เลี้ยง ก็ให้อ้ายไปเลี้ยงควายนะ อ้ายนอนอยู่โคนต้นไม้ก็มาเมฆก้อนนั้นเหมือนตัวไอ้นี่เมฆก้อนนี้มันตัวไอ้นั่นก็เรียกอะไรนะ จากขี้เมฆเป็นนิยายได้นะอ้ายยังเคยพูดใน กลุ่มเนาะในกลุ่มในทีมงาน ไอ้คนที่จินตนาการเนี่ยแบบจินตนาการคนนั้นเป็นพระเอกตัวนี้เป็นนางเอกอันนี้เป็นคนร้ายอันนี้เป็นตัวตลก <laughs> เขา จินตนาการล้ำเลิศอะเนาะ <laughs> น้องดูแบบพิเศษพิการไม่ได้เปิดมด หรอกค่ะ มีอะไรก็ชอบอาสาทำให้หมดค่ะทำไม่เป็นก็ไปค้นหาค่ะแม่ปูจ๋าหามาให้เขาจนได้ค่ะ น้องแมวนอนกิน เม้นมีแต่ มีอะไรแต่อ่านหมดแล้วเนี่ย น้องแมวนอนกินหวัดดีจ้ากุหลาบ I love you กุหลาบพนมมือค่ะพี่จง แมวนอนกินก็ส่งเป็นแมวมาแล้วก็หัวเราะแล้วก็พนมมือให้อ่านอีโมจิด้วยไหมแม่ปู น้องก้าว ก็ใครดูโง่เฮงเป็นเนาะก็จะเห็น อ้ายก็เห็นหมดทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งเนื้อทั้งหนัง <laughs> ทั้งหน้าทั้งตา <laughs> ว่าถอดเสื้อให้ดูแผลเย็บก็ให้ดูเนาะ <laughs> ไอ้ไปผ่าตัดไปด้วยว่า น้องก้าวใจดีใฝ่รู้ด้วยมามามาน้องแมวมากินขนมจีนยายชงให้หัวใจเนาะ เขาเรียกอะไรวะรักแรงโกรธแรงด้วย ไม่เกี่ยวกับมันหรอก ถ้าคนเราจะคบกันก็อยู่ที่ใจ หยังเนี่ย เปียเกิดวันศุกร์ยังอยู่กับไอ้มาได้30 ปีแล้ว <laughs> ตอนนี้อยากกินแกงส้มสับปะรดจังค่ะ อุ๊ย ไอ้ไม่กินเด้อแกงส้มสับปะรดอะไอ้บอกพี่บอกน้องทั้งหมดเลยไอ้ตายไปใครทำบุญหาไอ้จะโกรธไอ้ไม่ชอบรสหวานแล้ว หรือไอ้เป็นเด็กวะข้าวแกงใส่กะทิใส่สับปะรดใส่หอยนางรมเนาะแล้วไอ้ตักกินแล้วไอ้ว่ามันไม่ถูกปาก มันหวานด้วยเพราะไอ้ไม่กินกับข้าวหวานเนาะไอ้กินกับข้าวเค็ม <laughs> นำหน้าเค็มนะไอ้อะ <laughs> คุณเปียหัวเราะน้ำยาอะไรคะพี่จง น้ำยาป่า ขนมจีน หน้า เห็นกินทุกวัน ขนมจีน แม่ปูเหรอไอ้เห็นขนมจีนอ่ะไอ้ก็แพ้ขนมจีน มาเจอทะเลขายที่กินแกงสับปะรดไอ้ก็แพ้สับปะรดอีก <laughs> โอ๊ย <laughs> และที่สำคัญนะ ที่ตะเจาะตะลองนัดเจอไอ้บอกนะไอ้สูบบุหรี่นะสูบจัดด้วย <laughs> ตะลองมีปอดข้างเดียว เข้าใกล้ไอ้ได้ไหมไอ้บอกอย่างนี้เลยเนาะ <laughs>